โดยในปัจจุบันนะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ ถือเป็นโซลูชันที่ตอนนี้หลายๆท่านนะครับได้มีโอกาสใช้ โดยพุทธศาสนิกชนวัดพระธรรมกายก็ได้มีการส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับมีหลากหลายห้องแชททีเดียวแล้วก็หลากหลายกลุ่ม ทำให้สมาชิกบางท่านนะครับได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน โดยเหตุนี้กองเผยแพร่ข้อมูลออนไลน์สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ได้จัดทำ ไลน์ Official นะครับที่ใช้ชื่อว่า @dhammakaya ซึ่งเป็นหนึ่งในโซลูชันนะครับที่บริการแล้วก็ให้ประกอบกิจกรรมข้อมูลต่างๆของทางวัดพระธรรมกาย โดยได้ลองเข้าไปนะครับในโซลูชันนี้จะมีกิจกรรมข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย รวมไปถึงข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆของทางวัดพระธรรมกายค่อนข้างครบถ้วนทีเดียว นอกจากนี้นะครับทุกท่านก็จะสามารถติดตามรับชมประวัติของวัดพระธรรมกายนะครับเพื่อจะยังแชร์ไปยังบุคคลอันเป็นที่รักของเรา แล้วก็ถือได้ว่าเป็นการสั่งสมบุญจากธรรมทาน มีการเชิญชวนคนทำความดีนะครับผ่าน e-card นะครับที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอขณะนี้ ซึ่งเป็นโซลูชันที่ใช้ง่ายทีเดียวครับ
ในขณะนี้วัดพระธรรมกายของเราเนี่ยก็มี ไลน์ Official Account ซึ่งจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้สามารถรับทราบข่าวสารข้อมูลผ่านทาง ไลน์ Voom นะส่งครั้งเดียวเนี่ยทุกท่านก็จะสามารถรับทราบข่าวสารกิจกรรมงานบุญนั้นๆน่ะได้อย่างครบถ้วนเลยในข้อความเดียว ซึ่งหนึ่งข้อความก็จะมีหลายกิจกรรมงานบุญที่คอยอัปเดตและส่งให้ทุกท่านเนี่ยในแต่ละวันก็จะอัปเดตให้ทุกท่านตอน ห้าโมงเย็นนะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลา ห้าโมงเย็นกว่าๆทุกทุกท่านก็สามารถเปิด ไลน์แชทของวัดพระธรรมกายเข้ามาดูเพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารทั้งวันนี้แล้วก็ในวันถัดไปได้เลย สำหรับการส่งข้อความในแชทให้ทุกๆท่านผ่าน ไลน์ Official เนี่ยก็มีข้อดีนะ เพราะว่าทุกๆท่านเนี่ยจะได้รับข้อมูลข่าวสารครั้งเดียวเนี่ยได้รับทุกเรื่องเลยนะ เพราะว่าแต่เดิมแล้วเนี่ยเวลาที่เราเปิดเข้าไปใน ไลน์เนาะ แน่นอนแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องมีหลายกลุ่ม นะ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะคอยส่งข้อมูลนะ บางทีก็ส่งข้อมูลซ้ำๆนะ หรือบางทีหนึ่งวันเนี่ยมันมีหลายข่าวหลายกิจกรรม เราก็ส่งกันไปตลอดทั้งวันเลย บางทีเราเปิดมาครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราก็เลื่อนดู นะ บางทีเราก็อาจจะตกหล่นข่าวกิจกรรมงานบุญนั้นไปได้นะ เพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราได้กดติดตาม ไลน์ Official ของวัดพระธรรมกายเนี่ยก็จะช่วยทำให้ทุกๆท่านเนี่ยสามารถรับทราบข่าวสารข้อมูลเนี่ยได้อย่างครบถ้วน สำหรับข้อความที่ส่งหลักๆเลยก็จะเป็นการ์ดต่างๆเนาะที่เราได้เห็นผ่านทางห้องไลน์ปกตินะซึ่งก็จะมีวันหนึ่งจะมีหลายการ์ดมากในห้องแชทของวัดพระธรรมกายเนี่ยทุกๆท่านก็จะได้เห็นการ์ดเหล่านั้นที่ส่งกันในแต่ละวันเนี่ยทีเดียวเลยพูดง่ายๆว่าเปิดแชท วัดพระธรรมกายครั้งเดียวนะสามารถเห็นได้ทุกการ์ดเลยนะ สำหรับการสมัครรับข้อมูลข่าวสารทาง ไลน์ Official ของวัดพระธรรมกายนะก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ทุกท่านกดเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์คำว่า แอท dhammakaya อย่าลืมนะต้องมีคำว่า แอด ด้วยนะ แอท dhammakaya เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ให้เราเพิ่มเพื่อนได้เลย และทุกท่านก็จะได้รับทราบข่าวสารกิจกรรมงานบุญได้อย่างครบถ้วน